ติดฟิล์มใสกันรอยทั้งทีเพื่อนๆอยากได้งานแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินนะครับประโยคที่ว่าเตรียมผิวสวยทำอะไรก็สวย วันนี้นะครับอ้ำมีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูครับว่าก่อนที่เราติดตั้งฟิล์มใสกันรอย ขัดปรับผิวส้มกับไม่ขัดปรับผิวส้ม ได้ผลงานแตกต่างกันอย่างไรไปชมกันครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างของรถที่ยังไม่ได้ขัดปรับผิวส้มนะครับเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าลักษณะพื้นผิวของแลกเกอร์นั้นมีความเป็นคลื่นนะครับดูขรุขระดูไม่เงานะครับเมื่อเราติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเข้าไปแล้วเนี่ยความเงาใสของเขาก็จะมาได้แค่ระดับหนึ่งนะครับมันเงาไม่สุดครับแล้วถ้ายิ่งเป็น base ฟิล์ม บี เอ เอส เอฟ เนี่ยที่เขามีลักษณะของผิวส้มเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะทำให้รถนั้นดูไม่ค่อยเงางามสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่รถนั้นใช้ไปสักระยะหนึ่งชั้น top coat เริ่มเสื่อมคุณภาพฟิล์มเริ่มเหลืองเนี่ยรถก็จะดูไม่ค่อยสวยงามเหมือนวันแรกที่ทำออกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับรถที่ขัดปรับผิวส้มแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับว่าความงามของเขานั้นแตกต่างจากรถที่ไม่ปรับผิวส้มหรือไม่ครับไปดูกันครับนี่นะครับคือรถที่ขัดปรับผิวส้มแล้วเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าผิวแลกเกอร์เขานั้นมีความเรียบเนียนครับมีความเงาใสเป็นแบบกระจกเลยและเมื่อติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่เป็น ที พี ยู ชนิด ยู ที แอล นะครับที่เม็ดพลาสติกเขาใสบริสุทธิ์ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยติดตั้งทับลงไปเนี่ยมันได้ความเงาใสที่เป็นแบบลูกชุบเลยนะครับ ฟิล์มใสกันรอยนะครับที่เป็น ที พี ยู ยู ที แอล นะครับตัวนี้เม็ดพลาสติกเขามีความใสตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะครับฉะนั้นเวลาที่เขาจะเสื่อมสภาพที่มันจะต้องหมองเหลืองไปเนี่ยเขาจะเสื่อมสภาพได้ช้ากว่าฟิล์มชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็เขามีเทคโนโลยีที่เป็น Oleophobic Effect นะครับที่เอาปากกาไปเขียนแล้วสามารถเช็ดออกได้ง่ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีในเรื่องของเมื่อไหร่ที่รถเรานั้นโดนมูลนกโดนยางไม้การเช็ดทำความสะอาดก็จะทำได้ง่ายครับและยังไม่พอนะปัจจุบันนี้เขาเป็นเทคโนโลยี Instant Healing นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับฟิล์มใสกันรอยที่เรา test กันเนี่ยเวลาเป็นริ้วรอยแล้วเอาไดร์ร้อนไปเป่าเนี่ยตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่เก่ามากๆแล้วนะครับปัจจุบันเป็น Instant Healing ก็คือเมื่อไหร่ที่เกิดริ้วรอยแล้วรอยเขาหายได้ทันทีนะครับนี่คือเทคโนโลยีของฟิล์มชนิดที่เป็น ยู ที แอล ที่ Autospa นำมาให้บริการลูกค้าครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องเทคนิคการติดตั้งนะครับทาง Autospa นั้นเรามีแบบซอฟต์แวร์ในการติดตั้งรถทุกรุ่นทุกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในแล้วก็ช่างฝีมือของเรานั้นเป็นช่างประจำที่ร้านนะครับเทคนิคการติดตั้งของเขาก็จะเป็นในเรื่องของการพับเก็บขอบด้านในการห่อมุมที่สวยงามตรงนี้ก็เพื่อการที่เราไปใช้งานแล้วเกิดปัญหาการเด้งอ้านะครับเพื่อนๆได้เห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับว่าสำหรับรถที่ไม่ได้ขัดปรับผิวส้มไปติดตั้งฟิล์มใสกันรอยได้งานอย่างไรขัดปรับผิวส้มได้งานอย่างไรนะครับฉะนั้นจะทำรถทั้งทีครับเอาให้สวยเงาให้สุด